สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับ EP นี้อีกเนาะ ครับผมเมื่อกี้ผมก็มาเที่ยววัด บางน้ำผึ้งนอกเนาะ ซึ่งก็สามารถข้ามมาจากวัดบางนานอกได้เนาะค่าข้ามก็ประมาณ50 บาท เนาะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยว ตลาดบางน้ำผึ้งเนาะ ถ้าอยู่โซนบางนาเนาะก็แนะนำเป็นวัดบางนานอกแล้วก็ข้ามฟากมายังวัด บางน้ำผึ้งนอกเนาะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวพงจะพาเดินไป ตลาดบางน้ำผึ้งแล้วก็ วัดบางน้ำผึ้งใน เนาะครับผม ก็ ไม่ไกลครับก็น่าจะแบบเลี้ยวซ้าย <laughs> แล้วเลี้ยวขวาแล้วก็เดินตามทาง ปั่นจักรยาน เนาะแล้วก็จะไป ตลาดบางน้ำผึ้งไม่รู้เปิดหรือเปล่า วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยนะครับผมก็น่าจะเปิดเนาะ เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วก็ พาไปไหว้พระวัด บางน้ำผึ้งหน่อย เนาะ EP นี้ก็จะ เป็นสองจุดเช็คอิน เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ อากาศก็ร้อนครับเที่ยงครึ่งละ โอเคก็ต้องรีบเดินหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปพักที่ตลาด ครับผมไปกันครับสำหรับผู้ที่เอารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์มานะครับมอเตอร์ไซค์10 บาทรถยนต์20 บาทนะครับผม นี่ครับผม ก็ เนาะ มาจอดตรงนี้ได้ครับลานจอดรถหลังตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ก็วันนี้แดดครับผมก็ใช้ร่มเนาะก็เดินมาเกือบ3 ชั่วโมงละ ขอบคุณร่ม AL เนาะ64เบาๆของ Rock and Pro นะครับผม เนี่ย ว้าว เดี๋ยวเราจะถามพี่หน่อยเนาะ สวัสดีครับผมจำไม่ได้แล้ววันนี้ผมเดินมาเข้าตลาดบางน้ำผึ้งตรงไหน
ลงศาลาเดินไปเลย
ลงศาลาเดินไปเลยทำไมคนน้อยจังวันนี้
ชดเชยเมื่อวานคนเยอะแล้ววันนี้มันวันหยุด
โชคดีที่ผมมา
แต่มีของขายอยู่
มีใช่ไหม
เดินก็ตรงไปได้ตั้งแต่ลงสะพาน
โอเค โอเคผมใช่
ศาลาเนี่ยเดินตรงมีร้านอยู่ยังมีร้านขาย
ใช่ ครับผมครับผมขอบคุณมากนะครับ
แต่เมื่อวาน2 วันไปแล้วไง
ใช่
วันนี้มันพิเศษ
ใช่ครับใช่ครับ โอเคขอบคุณมากครับโอเคก็จำได้ละ เราเอารถมาจอดตรงนี้แล้วเราก็เดินลงไปตรงนี้ เนาะ เดี๋ยวเราจะเดิน เข้าไปในศาลา โอเคระวังหน่อยหนึ่งนะครับทางต่างระดับ ไปกันเลยครับ ไป โอเค เมื่อกี้บอกว่ายังมีร้านอยู่เนาะ ร้านนี้เราจำได้ว่าเรา เดินลงมาแล้วมานั่งทานกาแฟ เนาะ ก็บรรยากาศดีบรรยากาศดี โอเค โอเคเราจะไป บางน้ำผึ้งที่เข้ามาก็จะมีทางเล็กๆแค่นี้เนาะ นี่ฮะเป็นจุดเช็คอินตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนาะ ครับผมยินดีต้อนรับ ด้านเวทีดนตรีในสวนวัดบางน้ำผึ้งในโอเคเราก็จะ เป็นจุดเช็คอินต่อไป ด้านหน้า อันนี้ก็ดูเงียบๆนะครับดู private ดูสบายๆเหมาะที่จะมาทำคลิปแต่ว่าเมื่อวานกับเมื่อวันก่อนคนเยอะ เนาะ ครับผม โอเค เรา ก็ private ไปเลย เหมาตลาดประมาณนั้นนะครับผมแต่ไม่มีของขาย โอเคเดินเข้าไปก่อนข้างในอาจจะมี ไปชมบรรยากาศ เดินเข้ามาเรื่อยๆก็ เริ่มเห็นผู้คนเนาะเริ่มจะมีร้านค้าเนาะ โอเคก็ เข้าไปชมบรรยากาศด้านในกัน นี่ฮะเดินเข้ามาเรื่อยๆก็เริ่มมีของขาย อยากกินอะไร มีหมดทุกอย่าง ไม่มีที่อื่นแต่มีที่นี่ ขนมจีนน้ำยากะทิน้ำยาป่า นะฮะก็ถ้าอยากเข้าห้องน้ำก็ขวามือเนาะ นวดตัวนวดเท้าได้ <laughs> ของเล่นทั่วไป นี่ของกิน น้อง ก็ยังพอมีร้านค้านะครับพวกต้นมงต้นไม้นี่ฮะ น้ำปั่นเย็นๆ น้ำพกน้ำพริก น้ำพริกแม่เล็กเนาะ ปากกัด ที่เที่ยวตำบลบางน้ำผึ้งเนาะ นี่ฮะสวยมากเลย ชุมชนสวนป่า ครับผม นักท่องจักรยาน สูดอากาศบนเส้นทางมรกต ครับผมสวยสวย ขนมถ้วยสูตรโบราณเนาะ นี่น่าจะเป็นนวดแผนไทย นวดแผนไทย อะไรเนี่ยธูปหอมเมื่อกี้ธูปหอมเมื่อกี้ สวยครับสวยนี่ฮะ นี่ฮะก็บนกำแพงนี้ก็มี รูปเนาะมีรูปคล้ายๆแบบว่าแนะนำของดีบางกะเจ้าเนาะผมก็อ่านมาไม่หมดนะครับก็อ่านมาตั้งแต่จักรยานเส้นทางจักรยานมรกต เนาะ ประมาณนี้ ตลาดบางน้ำผึ้ง บริเวณนี้คนน่าจะจอแจ ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหน ดนตรีในสวน นะครับ นี่ดนตรีในสวนนี่ก็เหมือนเดิมครับบรรยากาศดีเหมือนเดิมแต่ขาดนักดนตรี เนาะ ก็จะประมาณนี้ ไปปั่น เนาะตลาดบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการเนาะนี่ครับจุด น่าจะเป็นจุด แสดงดนตรีเนาะ ประมาณนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเนาะ ยัง สำหรับนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศโดยรวมๆเนาะของตลาดบางน้ำผึ้งนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะก็ ถือว่าเหมาตลาดไปไม่มีผู้คน เนาะก็วันสองวันผู้คนน่าจะเยอะแต่ก็ขายดีนะครับไม่มีผู้คนหมดหรือยังครับเนี่ยโอ้ก็เกือบหมดไม่มีคนแต่ก็เกือบหมดเนาะ ครับ ใช่ขายดี โอ้ย
มันก็ไม่ดี
โอ้
กลัว
ครับ
กลัวผีกลัวคน
<laughs> โอเคครับก็โอเคนะเป็นบรรยากาศรวมๆเนาะก็ อย่างที่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็เป็นวันหยุดผู้คนก็มาเที่ยวเยอะเนาะเดี๋ยวคงก็จะพาไปจุดเช็คอินต่อไปเป็นวัดบางน้ำผึ้งในเนาะเดี๋ยวตามผมไปครับ ผมนึกว่า American Shorthair
รับหมารับแมว
สลิดนี่เอง
รับแต่หินดินทราย
ชาบูชาบู
กำลังน่ารักเลย
อย่าดื้อ ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปวัดบางน้ำผึ้งนะเดี๋ยวไปไหว้พระกันก่อน เนี่ยฮะก็เป็นวัดบางน้ำ ผึ้งปะ เออถ้าผมจำไม่ผิด ใช่วัดบางน้ำผึ้งใช่ไหมฮะ โอเคก็คือชื่อเต็มวัดราษฎรรังสรรค์ วัดใหญ่ตาอินนะ จุดนี้เป็นจุด เช็คอินที่ทุกคนต้องมา เนาะมาไหว้พระ มีเช่าจักรยานด้วย50 บาททั้งวันราคาถูก ครับผม เนี่ยฮะ ก็เป็นจุดเช็คอินเนาะวัด บางน้ำผึ้งใน ก็ มีถ่ายทำ ภาพยนตร์หรืออะไรไม่รู้ครับนู่นครับตรงนู้น นะ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณ ถวายสังฆทานเนาะ ทำบุญได้ทุกอย่างบูชา ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ได้หมดได้หมด ครับผมอยากทำบุญอะไรก็บริเวณตรงนี้ได้ ร้านสวัสดิการศิษย์วัด เนาะ มีท้าวองค์เวสสุวรรณอยู่ด้านหน้า เนาะ พระมหา อะไรเนี่ย มณฑปปะ เจดีย์ศรีนครเขื่อนขันธ์ใช่ครับผมพระราหู เนาะ ครับผม สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์หรือเปล่าเนาะปางข้ามชาติเนาะที่อยู่ข้างบน ครับผม ก็จะประมาณนี้ฮะ วัดบางน้ำผึ้งใน ก็เป็น EP เนี้ยก็เป็นตลาดบางน้ำผึ้งกับวัดบางน้ำผึ้งในเดี๋ยวพาจะพงเดี๋ยวพงจะพาไป EP ต่อไปเนาะจะเป็น วัดอะไรแล้วก็เป็นสถานที่ ตรงไหนจะเป็นไฮไลท์เป็น viewpoint จุดตรงไหน ตามพงไปดู EP ต่อไปไปกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับก็จะมีอุโบสถเนาะ ตอนที่พงเคยมาก็เปิดอยู่เนาะเดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูด้านใน ครับผม เนี่ยก็เป็นบรรยากาศภายในอุโบสถวัดบางน้ำผึ้งนะครับผม ด้านนอกเมื่อกี้ที่เดินเข้ามาก็ เป็น พื้นที่วางของแก้บนเนาะ ก็เพื่อนๆอยาก มาขออะไรเนาะที่วัดบางน้ำผึ้งในก็ มาขอได้นะครับเผื่อสำเร็จก็ได้จะ ก็จะได้มาแก้บนกันเนาะเดี๋ยวพงขอ กราบพระไหว้พระก่อนเนาะ ครับผม